สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน AdminPong นะครับก็จะมา Unbox พรีวิวของใหม่กันสำหรับ MacBook Air M2 นะครับซึ่งถือว่าเป็น Notebook ที่ทางผมเองแล้วก็ทีมงานซื้อมารีวิวโดยเฉพาะแล้วก็อนาคตจะไป compare กับพวก Notebook ที่เป็นฝั่ง Windows ด้วย แต่ว่าในคลิปนี้ผมขอพามา Unbox พรีวิวกันแบบสดๆก่อน นี่ผมเตรียมคัตเตอร์มานะ แต่คงอาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพูดถึงตัวอุปกรณ์เสริมอื่นๆด้วยที่ผมจะแนะนำกันนะ มาเริ่มกันเลย กล่องนะครับก็ได้รับส่งจากทาง DHL มา ผมเนี่ยแกะกล่องวันที่ 18 นะครับ แต่ว่าตามกำหนดการแล้วเนี่ย ก็ จะมาส่งวันที่ 19 แต่ว่าวันนี้วันที่ 18 ผมก็ได้รับเครื่องแล้วก็ถือว่าเร็วกว่าปกติ 1 วันด้วยกัน แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของทาง Apple เขานะครับ ตัวกล่องเองเรียบง่ายไม่มีอะไรเลยนะครับ มีพวกที่อยู่ serial number แล้วก็ตัวกล่องเองเนี่ยเราสามารถเปิดได้แบบไม่ต้องง้อคัตเตอร์ โอเค ผมแกะแล้วนะ เรียกว่าแกะแล้วก็จะรู้กันไปเลยผมอยากให้ Notebook หลายๆแบรนด์ทางนี้ปะแต่ก็ไม่หรอกมั้งเดี๋ยวแกะแล้วเขารู้นะครับว่าแกะ โอเค มา นี่อ๋อมันอย่างนี้ ไม่ได้แกะนานแล้วเนาะเฮ้ย เจ๋งวะเป็นอย่างนี้นะ ถือว่าแพคเกจจิ้ง ทำได้ประทับใจสมกับเป็นบริษัทนวัตกรรมนะครับเอ๊ะหรือว่าต้องชม DHL วะ นี่คือตัวกล่องของเขาอ่ะนะเห็นไหมก็มีการซีลอย่างดีเลยเห็นว่าบางคนบอกว่าไปดูสื่อเมืองนอกแล้วไม่มีการซีลมาเพราะว่าเป็นสีตัว Midnight นะครับซึ่งผมก็คิดว่าไม่เกี่ยว ตัวนั้นอาจจะเป็นพวกตัวบล็อกเกอร์ฉะนั้นแล้วเขาได้เครื่องรีวิวไปไม่ใช่เครื่องซื้อแบบผมนะผมซื้อมาเองจริงๆ ต้องใช้คัตเตอร์แล้วคราวนี้เพราะว่าเป็นซีลพลาสติกมานะครับแล้วก็เห็นว่าตัวเครื่องเป็นสี Midnight ตามที่ผมสั่งไปแล้วก็ด้านหลังเองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว detail อื่นๆนะมีเรื่องของตัวเนี่ยหน่วยความจำแรม8 กิกแล้วก็เป็น SSD 256 GB นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นราคาเนี่ยผมก็ซื้อมาอยู่ที่ตัวราคาปกติก่อนนะ 43,900 บาทแต่ว่าผมฝากน้องสาวซื้อก็ได้ราคานักศึกษามานะครับก็เหลือ 40,400 บาทโอเคเดี๋ยวขอเริ่มแกะกันเลยนะครับใช้คัตเตอร์แกะแบบเพื่อความสวยงามนะครับ กรีดอย่างดีเลย ปึ๊บนะครับสวยงามผมแกะ MacBook มาเยอะแล้ว เครื่องตัวนี้แหละ ตึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็อย่างนี้อีกหนึ่งเพื่อนๆบางคนยังไม่เคยแกะต้องระวังนะมันสามารถ พรวหลุดได้นะพยายามวางบนโต๊ะแบบนี้แล้วก็ทำแบบนี้ ชวบนะครับอันนี้ก็ตัวฝากล่องเรียบร้อยนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นของตัวเครื่องจะมีกระดาษไขเนี่ย เขาติดเอาไว้อยู่นะครับแบบนี้กระดาษไข เรียกว่าแกะปุ๊บก็น่าจะรู้ปั๊บเลยว่าแกะนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของตัวร่องรอยต่างๆที่มันจะรู้เลยผมขอพักเครื่องเอาไว้ก่อนตรงนี้ มาดูกันต่อที่ตัวสายเนี่ยก็จะเป็นสีตามสไตล์ของตัว Midnight นะครับคือเป็นสีตามตัวเครื่องเลยตัวสาย แล้วก็ตัว MagSafe 3 ด้วยส่วนตัว Type C ก็จะเป็นสีขาวผมว่าตรงนี้อาจจะสำหรับผมนะผมว่ามันดูแปลกไปหน่อยแต่ก็โอเคนะครับถัดมามีอื่นอีกไหมเอ่ยมีตัวอะแดปเตอร์ ผมสั่งแบบ default ปกติเลยนะครับไม่ได้มีการอัปเกรดตัวอะแดปเตอร์แต่อย่างใด ตัว sizing เองเนี่ยก็ถือว่ามีขนาดพอๆกับตัวพวก iPad เลยนะครับ กำลังไฟที่ 30 วัตต์ผมว่าดีไม่ดีก็ตัว iPad นั่นแหละนะมีตัว Head Duct ด้วยสามารถ เปลี่ยนหัวได้เพิ่มสาย power cord ได้นะครับถ้าเราใครอยากเปลี่ยนนะเนาะ น้ำหนักก็ประมาณนี้นะครับนี่มีตัว Type C อยู่ปกติขอพักไว้ก่อน อื่นๆ ก็จะเป็นเรื่องของตัวคู่มือเริ่มต้น แล้วก็ตัวสติกเกอร์นู่นนี่นั่นนะครับตามสไตล์ของ Apple เขาชอบให้สติกเกอร์มาบางคนก็เอาไปติดรถติดนู่นติดนี่นะครับซึ่งก็จะเป็นสีตามที่เราเลือกซื้อตัวเครื่องมา นี่คือเรื่องของตัว packaging อื่นๆนะครับไม่มีอะไรมากคู่มือเริ่มต้นก็หน้าตามันเป็นอะไรมีส่วนประกอบอะไรบ้างเอาล่ะคราวนี้ผมขอพักตัวกล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะตัวเครื่องเองเนี่ยบอกเลยว่าตามสเปคนะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.24 กิโลกรัม แล้วก็ความบางเนี่ยบางมากนะครับ 11.3 มิลลิเมตรก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กเรียกว่า sizing หน้าจอ 13.6 นิ้วที่ถือว่าบางแต่น้ำหนักไม่เบานะสำหรับผมถือว่าไม่เบา เพราะว่าจริงๆแล้วโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows มีเบากว่านี้เยอะนะครับโอ้ยตัวเครื่องของจริงนะเห็นไหมมันดูดีนะแล้วก็บางคนก็ว่ามันเป็นรอยนิ้วมือง่าย ผมคิดว่าไม่นะเนี่ยผมเหงื่อออกมือนี่นะ ผมว่าเป็นรอยไม่ง่ายนะสำหรับผมนะพื้นผิวเองก็เป็น texture แบบอลูมิเนียมอลลอยผ่านกระบวนการ CNC แล้วก็เคลือบสีมานะครับโลโก้ Apple ก็สีตามตัวเครื่องเลยขออนุญาตเปิดเครื่องสักครู่หนึ่งนี่คือครั้งแรก ก็จะมีกระดาษไขนะครับอยู่แล้วก็เปิดเครื่อง ตึ้งดึงขึ้นมานะครับเรียกว่าป้องกันร่องรอยอย่างดีถือว่างานประกอบเรื่องของตัว packaging เนี่ยทำได้ดีเสมอมาแล้วก็นี่คือตัวเครื่องโดยรวมของเขา นะครับ น้ำหนักผมว่า น้ำหนักจริงๆ เรื่องของเบาหรือว่าเบามากเบาน้อยแล้วกันใช้คำนี้ผมว่ามันก็สำคัญแหละ แต่ว่าเรื่องของ balancing สำหรับการที่เป็น MacBook สำคัญกว่า ในการถือในการจับถือว่าทำได้ดี เพราะว่าจากตัวฮาร์ดแวร์ภายในเนาะจะเห็นว่าเขาดีไซน์นะครับ วิศวกรรมการออกแบบเนี่ยค่อนข้างดี แบตเตอรี่เบลเลอร์เลยนะครับ วางอยู่แล้วก็มีของตัวเมนบอร์ดประมาณหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็นแบบไร้พัดลมนะครับ fanless ตามสไตล์ของ MacBook Air อยู่แล้ว เพราะว่าตัวก่อนหน้านั้นผมก็ซื้อมาใช้งานอยู่ตัว MacBook Air M1 แต่ว่าดีไซน์มันโบราณและผมคิดว่าผมขายทิ้งรอซื้อตัวใหม่ดีกว่า คราวนี้ผมพามาดูตรงนี้ก่อน เทคโนโลยีสุดล้ำ MagSafe 3 ของเขาก็เป็นแม่เหล็กนั่นแหละครับ ผมโชว์ให้ดูอะไรอย่างหนึ่ง จริงๆ เทคโนโลยีผมเกิดมาผมก็รู้จักแล้วนะครับกับ MagSafe 3 มันก็คือแม่เหล็กนั่นแหละติดนะครับ ติดพวกกากาน้ำร้อนเนี่ยบ้านผมขายไฟฟ้าไงฉะนั้นผมคุ้นเคยอยู่แล้ว เวลาโดนไป มันก็จะหลุดออกกาน้ำร้อนไม่หล่น ซึ่งก็เทคโนโลยีเดียวกันกับตัว MagSafe 3 นะครับ แบบนี้เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สะดวกกับเราเป็นอย่างดี โดย MacBook Air M1 เนี่ยเขาเป็นแบบ Type C Thunderbolt นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว MacBook Air M2 เนี่ยเขาใช้ Form Factor แบบใหม่ แบบเดียวกับที่ผมใช้อยู่แล้วเนี่ยก็คือ MacBook Pro 16 ตัว M1 Pro ตัวนี้นะครับ ซึ่งสายก็สามารถใช้ร่วมกันได้เป็นอย่างดีแบบนี้ อ่ะเลยแล้วก็สีเคสผมเนี่ยผมเหมือนกับ ผมรู้ล่วงหน้าหรือเปล่านะ ว่าจะเป็นแบบสีใหม่เป็น Midnight นะครับ ฉะนั้นแล้วจะเห็นว่า เอ้ย มันก็มีความละม้ายคล้ายกับเคสผมกันนะ เอ้ย ดูดีดูดีนะครับ คราวนี้กลับมาที่ตัวเครื่องกันต่อ ผมขอพูดถึงตัวสเปคหน่อยละกันเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นตัวสเปคเริ่มต้นเขาเรียกว่าตัว base model ไม่ได้ผ่านกระบวนการ CDO อะไรทั้งนั้น เพราะว่าผมเนี่ยอยากได้เครื่องมารีวิวมาจับต้องแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น CPU นะครับ Apple M2
To use English as the main language,
นะครับ CPU 8 Core นะครับ
press.
GPU ก็ 8 Core นะครับ เป็นชิปแบบ SoC นะครับ System on Chip ก็คือทุกๆอย่างนะครับ รวมอยู่ในชิปชิปเดียว ซึ่งถ้าให้พูดถึงตัว Physical ตัว M2 เนี่ยจะมี Sizing ใหญ่กว่า M1 เล็กน้อย มีการใส่ตัว RAM นะครับ เรียกว่าเป็นแบบ Unify นะครับ ใส่ไปในตัว SoC เลย แล้วก็ในส่วนตัวมาตรฐานเนี่ยก็ถือว่าเร็วลื่นที่สุดแล้วณตอนนี้ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของตัว SSD เนี่ยที่เป็นประเด็นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น SSD แต่ว่าได้เรื่องของความเร็วที่มันน้อยไปหน่อย ความเร็วในการเขียนอ่านเนี่ยอยู่ที่แค่พันกว่าๆซึ่งมันก็น้อยกว่าที่ควรจะเป็นตามที่เราคาดหวังเอาไว้ เพราะว่าจะว่ากันตามตรงแล้วโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows เองโน้ตบุ๊กราคา 40,000 แบบเนี้ยเขาเร็วกันแบบระดับ 6,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีและตอนนี้แค่พันกว่าๆก็ถือว่ากักไหมในมุมผมก็คิดว่าเขาคงประหยัดต้นทุนในสิ่งที่ประหยัดได้แหละ โดยที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ ถ้าเราใช้งานแบบทั่วไป แต่ว่าถ้าใช้งานแบบมืออาชีพโอนหาข้อมูลบ่อยๆน่าจะรู้สึกกันนะครับแล้วก็ตัว storage ความจุที่ผมสั่งมาก็คือ 256 GB ก็ถือว่า RAM 8 GB SSD 256 อาจจะเน้นใช้งานพื้นฐานซะมากกว่า แต่ผมว่ามองในเรื่องของตัวราคา 40,000 บาทเนี่ย ถ้าเป็นนูฝั่ง Windows นะ RAM 16 GB ได้แน่ ๆ แล้วก็ตัว Storage SSD เนี่ย1 TB แน่ ๆ นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ เรียกว่าเป็น Sizing ขนาด 13.6 นิ้ว ก็ถือว่าเป็น ratio 16:10 ตามสไตล์ที่ Apple เนี่ยเขาใช้งานอยู่แล้วเป็น 10 ปี ในส่วนของตัวสเปคเองเนี่ยจะมีความละเอียดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 2,560 คูณ 1,664 พิกเซล มีเศษมาเล็กน้อย ผมก็เข้าใจว่าจากการที่เขาดีไซน์เนี่ยแบบมี notch มีติ่งแบบนี้นะครับ เหมือนกับตัว Form Factor แบบใหม่ของ MacBook Pro นะครับ ก็คือจะมีแบบนี้เว็บแคมมาเป็นแบบ Full HD นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวไมโครโฟนนะครับที่มีระบบตัดเสียง มีเรื่องของตัวลำโพง 4 ตัวที่ติดตั้งไว้ที่ขอบตัวหน้าจอ ซึ่งผมก็คาดว่าน่าจะเสียงดีกว่า Form Factor เก่าๆนะ ส่วนอื่นๆนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายก่อนแล้วกัน เป็น Wi-Fi 6 AX Bluetooth 5 ตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะดูล้าหลังกว่าฝั่งที่เป็นแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กที่เป็น Windows เพราะว่าบางรุ่นก็ได้เป็น 6E แล้วก็ได้เป็นตัว Bluetooth 5.2 แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าในมุมของ Apple เองอาจจะมองว่าเกินความจำเป็นเลยยังไม่ใส่มาแต่อย่างใดสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ เรียบง่ายมาก ๆ เลย มีเรื่องของตัว MagSafe 3 ตรงนี้นะครับ MagSafe 3 แล้วก็มีเรื่องของ Thunderbolt 3 2 ช่อง ไม่ใช่ Thunderbolt 4 นะครับ ก็จะมีเรื่องของเรียกว่าเป็นรองในส่วนของตัวแล็ปท็อป Windows ซะหน่อย เพราะว่าโน้ตบุ๊กราคาประมาณนี้เขาได้เป็น Thunderbolt 4 กันหมดแล้วนะ ก็แน่นอนมีแค่นี้สำหรับตัว USB หรือว่าตัว Thunderbolt นั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีช่องต่อหูฟังและไมค์นะครับ 2.5 มิลลิเมตรมาให้ 1 ช่องด้วยกัน ซึ่งก็ถือว่าก็ตามมาตรฐานเนาะยังใจดีอยู่ยังไม่ตัดออกนะครับ โดยถ้าให้ผมแนะนำนะ อุปกรณ์เสริมอย่างแรกที่ควรจะมีก็จะเป็นเรื่องของตัว <laughs> นี่เลยนะครับ USB C Hub ขยายการเชื่อมต่อต่อ LAN ต่อ USB Type A ต่อ SD card reader เนี่ยของควรต้องมีเลย เป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกๆเนี่ยที่ผมแนะนำก็แล้วกันในการที่เราจะซื้อ MacBook มาใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัว Air หรือว่าตัว Pro ก็เหอะเพื่อรองรับการเชื่อมต่อ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อย เห็นว่าสื่อเมืองนอกต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่าต้องระวังนะ เสียบไปแล้วเนี่ยเสียบ ไม่ตรงรูนะครับ เครื่องเป็นรอยเลยสีกระเทาะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ปกติแล้วผมเนี่ยก็ค่อนข้างแม่นรูประมาณนึงนะดังนั้นแล้วในการเสียบเนี่ยก็จะแบบตรงนะครับ แต่ถ้าเสียบไม่ตรงเนี่ยก็จะมีการที่สีกระเทาะได้ ผมก็คิดว่าก็เป็นไปได้เพราะว่ามันไม่ใช่สีจริงแบบสีแบบ silver แบบนี้นะครับ มันเป็นสีกันที่เขาเคลือบมาอีกชั้นหนึ่ง แต่ก็ถือว่าสีจริงๆของ MacBook Air M2 ก็สวยดีสลับตัว Midnight นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเองก็ได้เรื่องของตัว Form Factor แบบใหม่นะครับ เรื่องของตัวดีไซน์ความโค้ง Design Key เนี่ย
Italiano come lingua principale, premi il tasto a capo.
ถือว่าผมว่าก็ ไม่ได้ต่างจากตัว MacBook Pro แต่อย่างใดนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี Touchpad ก็ถือว่าใหญ่ประมาณนึงแต่ก็ยังเล็กกว่านะครับจากการที่ sizing นี่แหละว่าเป็นหน้าจอขนาด 13.6 นิ้ว มีเรื่องของตัวขอบหน้าจอด้านหน้านะครับทำให้เปิดหน้าจอได้ง่ายยิ่งขึ้น แล้วก็แน่นอนบางคนชอบทำก็คือการเปิดหน้าจอได้ด้วยมือเดียวแบบนี้ เครื่องเลื่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็กางหน้าจอได้ประมาณ 145 องศา เครื่องนี้ไม่มีช่องระบายความร้อนใต้หน้าจอเหมือนกับพวก MacBook Pro นะเพราะว่ามีพัดลม แต่ว่าจะมีช่องเรื่องของตัว ลำโพงนะครับอยู่ที่ขอบตัวเครื่องขอบหน้าจอตรงนี้ แล้วก็จอเป็นจอกระจกก็สะท้อนแสงนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่าผมรับได้นะเมื่อเทียบกับแสงสะท้อนไปไปมาๆแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของตัวสีหน้าจอก็ต้องเป็นรองอยู่แล้วสำหรับตัว MacBook Pro นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ Liquid Retina เฉยๆนะครับไม่ใช่ตัว XDR ที่จะมีเรื่องของตัว Mini LED 1 2 คือไม่มีเรื่องของตัวที่เป็น Refresh Rate ProMotion 110 Hz ตัวนี้ก็เป็น หลอด LED ที่อยู่ตามขอบตัวหน้าจอนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัว refresh rate 60 Hz แต่ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับคนที่เป็น user ทั่วไปแล้วนะครับด้านล่างตัวเครื่องมีอะไรบ้างก็มีแค่ยางรอง 4 จุดแค่นี้แล้วก็เรียบๆเลยมีแค่นิดหน่อยนะครับเขียนว่า Design by Apple California ก็ตามมาตรฐานของตัว Apple เขา นี่ผมขอโชว์เรื่องของความบางความเบาอีกหน่อยแล้วก็การถือด้วยมือเดียวนะครับแน่นอนงานประกอบดี ตามสไตล์ของตัว Apple อยู่แล้วนะครับโอเคคราวนี้ผมกลับมาหน่อยเรื่องของตัวเครื่องน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรีวิวตัวเต็มรอติดตามกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เรื่องของตัวว่ามีอะไรที่เราควรจะรู้บ้างเกี่ยวกับ MacBook Air M2 เครื่องนี้ แต่ก่อนอื่นผมแนะนำแบบนี้ก่อนสำหรับคนที่ซื้อ MacBook Air หรือว่า MacBook Pro ก็ได้ที่เป็นเครื่องแรกของเรานะครับอุปกรณ์เสริมนะครับที่ผมจะมาแนะนำกันเนี่ยก็จะเริ่มจากตัวอะแดปเตอร์เลยผมคิดว่าอะแดปเตอร์ของตัว Apple เองเนี่ยมันจำกัดจำเขี่ยไปหน่อยเห็นไหม ใช้ได้แค่อย่างเดียวนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเรามี iPad มี iPhone หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆอีกอะแดปเตอร์ราคาแค่หลัก 1,000 บาทแล้วกันนะครับจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าดีและซื้อมาสัก100 วัตต์นะครับก็สามารถชาร์จ iPad ชาร์จ MacBook Air ชาร์จ iPhone ไปได้พร้อมๆกันแบบนี้นะครับก็หัวพับเก็บได้ผมก็ซื้อมาประมาณ 1,000 บาทนะครับยี่ห้ออาจจะว่าอ่านว่า Baseus ก็ได้แล้วแต่นะครับถัดมา อีกหนึ่งอุปกรณ์นะครับผมคิดว่า trackpad มันก็ดีแหละแต่เมาส์ก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับจะซื้อเป็นแบบ Magic Mouse ของ Apple ก็ได้หรือซื้อเป็นแบบปกติก็ได้เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเป็นหลักนะครับเพราะว่า receiver มันเป็นแบบ Type A เป็นหลักฉะนั้นแล้วเป็นบลูทูธจะดีที่สุดจะใช้เป็นยี่ห้อ Logitech ก็ได้แล้วแต่เข้ากับอุ้งมือเราก็แล้วกันแต่ขอเป็นบลูทูธแต่ผมเองเนี่ยใช้ในทั้ง2แบบเพราะว่าในการจับเมาส์เนี่ยมันต้องแบนราบแบบนี้สำหรับ Magic Mouse นะครับบางคนจับไม่ถนัดแล้วกันผมจะจับเมาส์แค่ไหนก็ได้โค้งแค่ไหนก็ได้แต่ขอให้มันเป็น sizing ไม่ใหญ่เกินไปเพราะว่ามือผมค่อนข้างเล็กนี่คือของที่2ผมแนะนำนะเมาส์ยังจำเป็นอยู่ถึงแม้ trackpad จะดีก็ตามและที่3ผมได้พูดไปแล้วเรื่องของตัว USB-C Hub จะเลือกซื้อเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมแนะนำเป็น ProMate แล้วกันเพราะว่าผมใช้อยู่นะครับก็ไว้ขยายการเชื่อมต่อต่างๆ LAN RJ45 อันเดียวกัน USB Type A SD card นะครับก็ได้เลยควรจะมีสักอันหนึ่งราคาก็ประมาณพันกว่าบาท แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับอุปกรณ์เสริม MacBook Air ผมคิดว่ามันจำเป็นนะ ก็คือสิ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ยี่ห้อ Promate เหมือนกันนะครับ ผมยืมเข้ามาแล้วก็ยังไม่คืนเลยสำหรับการรองรับนะครับ เพื่อใช้งานได้มันถูกสรีระศาสตร์มากที่สุด แล้วก็ตัวนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีพอร์ตเชื่อมต่อด้วย เราสามารถขยายด้วยการต่อ Type C แล้วก็ต่อมาที่ตัวในส่วนของตัว cooling pad ตรงนี้ได้ที่รองโน้ตบุ๊กได้นะครับ เปิดฝาขึ้นมาเห็นไหมดีไซน์เนี่ยมันจะเรียกว่ายกหน้าจอให้สูงยิ่งขึ้น คอเราก็ไม่ต้องก้มเยอะ แล้วก็เรื่องของสรีระในการวางมือต่างๆ ทุกอย่างมันจะลงตัวมากกว่าเดิม ผมคิดว่าคนใช้งาน MacBook จริงๆโน้ตบุ๊กก็ควรจะมีที่รองโน้ตบุ๊กหรือว่า cooling pad แบบนี้นะครับ ส่วนจะเป็นรุ่นไหนยังไง เรื่องของราคาก็เป็นปัจจัย ที่ผมแนะนำก็คือว่าไม่ต้องมีพัดลมอะไรความร้อนก็ได้นะ แต่ขอเป็นอย่างนี้เถอะนะครับ จะว่าเป็นยี่ห้อ Promate ก็ได้ เป็น Cooler Master ก็ได้ อย่างนี้แล้วแต่ชอบแล้วแต่งบของเราเลย สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำต้องบอกตามตรงว่า storage ของตัว Mac เนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยสำหรับคนที่ต้องการ backup ข้อมูล ฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของตัว storage นะครับผมก็แนะนำว่าเป็น SSD external จะดีที่สุด แน่นอนหัวควรจะเป็น Type C ด้วยสำหรับการ backup ไฟล์ข้อมูลบางอย่างของเรานะครับหรือว่าทำงานผ่านตัว SSD ก็ยังพอทำงานได้ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าตัวนี้ก็ระดับ 2,000 เมกะไบต์ในการเขียนและอ่านแล้วนะยี่ห้อ SanDisk นะครับหรือใครจะใช้เป็นตัวนี้ผมว่าก็จะเป็นอยู่ที่เป็น Flash Drive นะครับ USB Type C แบบนี้ และตัวนี้พิเศษก็คือสามารถ flip ได้เป็น Type A เวลาเราเผื่อว่าโอนถ่ายข้อมูลกับเพื่อนที่เป็นโน้ตบุ๊ก Windows หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่เป็นแบบ Type A อยู่หัว flip นี้ผมว่าตัวนี้จบเลย ประมาณนี้ละกันสำหรับ Unbox Preview MacBook Air M2 แล้วก็มาแนะนำเรื่องของอุปกรณ์เสริมกันสักหน่อยนะครับ ก็แน่นอนว่าผมคิดว่า ซื้อมามันไม่จบแค่ตัวเครื่องหรอก มันควรจะมีเรื่องของอุปกรณ์เสริมเนี่ยช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วย ตัวแรกนะครับผมย้ำทีนึงอะแดปเตอร์นะครับที่รองรับการเชื่อมต่อวัตต์สูงหน่อยแล้วก็หลายๆอุปกรณ์พร้อมๆกันอันนี้นะครับอย่างที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเมาส์จะเป็น Magic Mouse หรือเมาส์อะไรก็ได้นะครับอย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว hub ไว้ขยายการเชื่อมต่อต่างๆในที่4เนี่ยก็จะเป็นที่รองโน้ตบุ๊ก Cooling Pad โน้ตบุ๊ก stand จะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างมีความสุข แล้วก็ไม่ปวดคอปวดหลังนะครับปวดบ่าถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว storage จะเป็น SSD external ก็ได้ หรือว่าเป็น flash drive ก็ได้ แต่ขอเป็น Type C นะครับเพื่อจะเชื่อมต่อกับ MacBook ของเราได้อย่างสะดวกแล้วก็สบายที่สุด เอาล่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนะครับ Unbox Preview MacBook Air M2 ระหว่างนี้เพื่อนๆเนี่ยอยากทราบหรือว่าอยากให้ผมรีวิวอะไรบ้างเกี่ยวกับ MacBook Air M2 ครั้งนี้ก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปรวบรวมข้อมูลก่อน แล้วก็ขอใช้ประสบการณ์ใช้งานจริงก่อนนะ แล้วเราถึงจะมารีวิวตัวเต็มกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมคงต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ในส่วนของตัวรีวิวตัวเต็ม ปิดท้ายสักหน่อยหนึ่งผมลืมพูดไปมี Fingerprint นะครับ ก็คือเป็น Form Factor เดียวกับตัว MacBook Pro เลยแหละนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าถ้าใครต้องการซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ประจำปี 2022 ผมก็แนะนำว่าถ้าใช้งานทั่วไป MacBook Air M2 ผมถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าใครใช้งานเรื่องของตัวมืออาชีพ หาเงินหางาน ผมแนะนำไปเลยว่าไปซื้อ MacBook Pro 14 ที่เป็น M1 Pro ขึ้นไป หรือว่า MacBook Pro 16 ที่เป็น M1 Max ก็ได้นะครับ น่าจะเหมาะสมกับการทำงานมากกว่า ไม่แนะนำให้ซื้อ MacBook Pro 13 แล้ว เพราะว่ามัน form factor แบบของเก่า แต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากจะได้ MacBook Air ที่ราคาดีที่สุด ผมคิดว่า MacBook Air ที่เป็นตัว M1 ก็ราคาดี แล้วก็ถ้ารวมส่วนลดก็ถือว่าราคาบางทีบางร้านขายเนี่ยไม่ถึง 30,000 บาทด้วยซ้ำเพราะว่าราคาจริงๆแล้วอยู่ที่ 32,900 บาทนะครับ เอาละโดยรวมก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ